สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คลิปนี้มาชวนทุกคนฝึกคิดแล้วก็พูดกลุ่มเซตคำกริยาแล้วก็คำนามที่มันต้องจำกันเป็นเซตนะคะของ jlpt n1 ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยนัก แต่จะพบเห็นตามสื่อต่างๆ ก็คือบทความแล้วก็ข่าวทีวีญี่ปุ่นนะคะ ถ้าคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นระดับสูง ก็จำเป็นจะต้อง รู้ไว้ค่ะ จะได้แบบว่าเก็ตบทความแล้วก็ข่าวในทีวีได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนคนที่แบบ เอ้ย ไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่ได้เอาไปสอบวัดระดับ แต่อยากรู้ มันก็คือเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าเรา ไม่ต้องเลือก ที่จะแบบ เฮ้ย ฉันอยู่ระดับต้น แล้วก็รู้แค่ระดับต้น ยิ่งรู้เยอะเท่าไหร่ มันก็จะทำให้เราแบบสนุกกับการใช้ภาษา อ่ะ ฝอยนานละ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เคล็ดลับ เอ่อ คนเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ คือตัวส่วนตัวเองนะคะ ที่ทางเซนเซเรียน <coughs> ด้วยตัวเองตรงนี้ ก็คือการออกเสียงคำศัพท์ เพราะว่าอะไรรู้ไหม การที่เราออกเสียงมันจะทำระหว่างที่เราออกเสียงเนี่ยตาเราก็จะมองไปที่คำศัพท์ใช่ไหมคะ ปากพูด หูฟัง เราก็จะได้ฝึกทักษะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ในสมองทำงานคือพูดปากขยับ สมองก็คิดตาม แล้วก็หูก็ฟัง มันก็จะได้แบบ มีความแบบ เขาเรียกนะจำที่แบบแม่นยำมากยิ่งขึ้น แน่นอนการเขียนก็สำคัญนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกนะ มีเวลาแบบไม่ได้มานั่งเขียนบ่อยมากนะ เพราะเราจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักนะคะ ไม่ได้นั่งเขียนในกระดาษเหมือนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยหรือเรียนสมัยเด็กๆแล้ว ฉะนั้นวิธีอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบ มีเวลาน้อยหรืออยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นคือฝึกพูด พูดตาม พูดตามคลิปนะคะ ตรงนี้อ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ขออภัยนะคะแบบเสียงแหบคือไม่สบาย <laughs> คือแพ้เกสรดอกไม้หนักมาก <laughs> คือแบบเสมหะทั้งเสมหะ ทั้งเจ็บคอ ทั้งไอมากันหมดเลยน้ำหูน้ำตา อ่ะ มาเข้าเรื่องเลยค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ คุนิกะ โฮโรบิรุ ประเทศล่มสลาย ย่อยยับ ลองพูดตามค่ะ ถัดมา คุนิโอ โฮโรโบสึ ทำลายล้างประเทศ ฮากะ คาเครุ ฟันแตก จูอิโอ คาคุ ขาดความระมัดระวัง สโตรุโอ เนจิรุ พันผ้าพันคอ โคโดกะนิจิเรรุ สายไฟหรือที่ชาร์จ สายที่ชาร์จนะคะ พันกัน จะพูดแบบช้าๆ เพื่อที่ทุกคนจะได้คิด แล้วก็พูดตามนะคะ ฟัง แล้วก็พูดตาม ถัดมาค่ะ ชิโงโตนินาเรรุ เคยชินกับงาน คาราดาโอนาราสึ ทำให้ร่างกายเคยชิน ฮิมิสึนิโมเรรุ ความลับรั่ว ฮิมิสึโอโมราสึ เปิดเผยความลับ ถัดมาค่ะ จิชินนิมิจิรุ เพิ่มความมั่นใจ โจเกงโอมิตาสึ เต็มไปด้วยเงื่อนไข ฮาฮานิ อามาเอรุ อ้อนแม่ โคโดโมโอ อามายากาสึ เลี้ยงลูกแบบตามใจ โยกะซึมุ เสร็จธุระ โยโอซึมาเซรุ โยโอซึมาสึ ทำธุระให้เสร็จ โตชิกะ อาราตามารุ เปลี่ยนแปลงปีใหม่ ไทโด อาราตาเมรุ ปรับปรุงตัว ปรับท่าทีที่แสดงออก ปรับปรุงนิสัย โยเตกะ ซาดามารุ แผนการถูกกำหนด โยเตโอ ซาดาเมรุ กำหนดแผนการ แต่ข้อแตกต่างของกลุ่มเซตคำที่ยกมาในคลิปนี้ก็คือเป็นสกรรมกริยาแล้วก็อากรรมกริยานะคะ อ่ะอย่างเช่นตรงนี้ ซาดามารุก็คือเป็นอากรรมกริยา คำกริยาที่ไม่ต้องการกรรม เป็นการบอกสภาพของการเกิดไปแล้ว ของการของสิ่งนั้นๆนะคะ ของคำนามและคำกริยาที่การกระทำตรงนั้น แต่ถ้าเกิดสกรรมกริยาคือคำกริยาที่ต้องการกรรม ก็คือมันจะมีคำนามแล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอแล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นที่ทุกคนได้เรียนกันมาแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ โซโนบานิโทโดมารุ ได้หยุดพักที่สถานที่นั้น คิโอคุนิโทโดเมรุ หยุดความทรงจำ 夢が叶うความฝันเป็นจริง 夢を叶えるทำความฝันให้เป็นจริง 気持ちが和らぐความรู้สึกผ่อนคลาย 気持ちを和らげるทำให้ความรู้สึกผ่อนคลาย 骨がゆがむกระดูกผิดรูปทรง 顔を歪めるทำให้หน้าบิดเบี้ยว 影響が及ぶปัญหาครอบคลุมไปทั่ว 影響を及ぼすทำให้มีปัญหาครอบคลุมไปทั่ว เป็นอย่างไรบ้างคะ คลิปนี้ได้ฝึกคิดแล้วก็พูดคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นของระดับ jlpt นะคะ N1 ของระดับหนึ่ง N1 นะคะ ตรงนี้คิดว่าคนที่เพิ่งจะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นอาจจะทำไมมันเยอะอย่างนี้นู่นนี่นั่น อย่าเพิ่งคิดตรงนั้น เราค่อยๆฝึก แล้วก็คิดไปทีละนิดนะคะ เราต้องคิดถึงจุดหมายที่แบบเราอยากเป็นแบบคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ อ่านออกเขียนได้ ฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องมีวินัย แล้วก็ฝึกสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันค่ะ อันนี้เน้นย้ำนะคะ ทุกวัน เพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็คือลืมแน่นอน อย่างถ้าเราไม่ได้ฝึกสักวันนึงเนี่ย แน่นอนว่าความรู้เรามันก็จะหยุดอยู่ที่เดิม มันจะไม่กระเตื้องไปไปไหนไกลนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะไปให้กำลังใจตัวอื่น เอ้ย คนอื่น บอกตัวเองด้วย อ่ะ เพราะว่าเราก็เซนเซก็เป็นคนเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของภาษา ฉะนั้นเราก็ต้องฝึกทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ